สวัสดีครับ ไปไหนอะครับ
ไปหาปู
นะครับ ไป
ใช่
หาปูมาทำอะไรครับ
มามากินส้มตำ
อ๋อ ให้แม่กินส้มตำเหรอ
แต่กินไม่ได้
ฮะ
แต่กินไม่ได้
ทำไมอะ
เค็ม
ฮะ
เค็ม
เค็ม อ๋อ ส้มตำมันเค็มเหรอลูก อ๋อ อันนี้ อันนี้น้องติณณ์จะไปไหนอะครับ โอ๊ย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 เดินเดินให้มันถูกทางครับ
ถึงดียัง
เข้าป่าติณณ์อะ ติณณ์
ฮะ
ที่นาอีตามีต้นมะละกอไหมเนี่ย
มี
แม่กินส้มตำจังเลย
ต้นกล้วยสามอัน
สามอันที่ไหน
เนี่ยจะคงรู้แน่
มันสามอันเหรอ
ใช่
ติณณ์พาไปแม่ไปดูมะละกอได้ไหม
ไม่เอา
ต้นมะละกอมันอยู่ตรงไหนอะ
อีตาสูบน้ำหรือเปล่า
นู่น อีตาทำอะไร อ๋อ อีตารดน้ำหรือเปล่า ใช่ไหม เรียกอีตาสิ
ตาอีตารดน้ำจริงๆด้วย
อ๋อ อีตารดน้ำจริงๆด้วย เอาเรียกสิ
ไม่เอาเดี๋ยวอีตาหลงหู
ฮะ
เดี๋ยวอีตาหลงหู
เดี๋ยวอีตาอะไรนะ
อีตาหลงหู
หลงหูใคร
เหินไม่ติด
อ๋อ ไม่ต้องเรียกบ่อยใช่ไหม
ไม่ต้องเรียกบ่อย
อ๋อ เรียกครั้งเดียวรู้เรื่องเลย อ๋อ ไม่ต้องเรียกบ่อย
ครับ
ครับ
อันนี้กองอะไร
กองอะไรแนะนำสิ เอาหาหาด้วยปูอยู่ตรงไหน
ที่นี่
อุ้ยแมลงอะไรติณณ์
มันแรงปอ
โอ้โห
แม่ตรงนู้นมี
มีอะไรลูก
มีปู
โอเค งั้นพาแม่ไปหน่อยครับ จบการรีวิวหรือยัง
ยัง
โอเค ตามน้องติณณ์มาใช่ไหม
ตัดน้องติณณ์มา
อ่ะ น้องติณณ์ต้องดูทางด้วย อ่ะน้อง
ไม่เจ๊กันมาด้วยเหรอ
ใช่ครับ โอ้โห
ดูก้าก่อน
ฮะ
ไปดูก้า
ไปดูก้า อ๋อ
ไม่ใช่
ไปดูก้าเหรอ
ไม่ใช่
ไปดูต้นกล้าเหรอ มามามา
อุ้ย
อุ้ย
แม่ อุ้ยใช่ไหม
ไหนกล้าเป็นไง ไหนกล้าสวยไหมติณณ์ดูสิ นำเสนอกล้าสิ ติณณ์ดูสิ กล้าสวยไหม
แม่
ครับ
อยากไปหาปูอีก อยากเฮ้ยแม่ ปูอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรง ถ้ามีตาน่ะปะ
อ๋อ ต้องเดินไปหาอีตาเหรอ อ่ะ อ่ะ น้องติณณ์นำทางไปนะ
ครับ มากะลูมากะลูมากะลู
ตินร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงอะไรนะ อะไรนะ
แม่แม่ แม่ครับ
รถไถนาอะไรนะ เพลงอะไรนะ
แม่ไป
ไปกินแกงหน่อไม้นะอะไรนะ ร้องยังไง
แม่ ตรงนี้ไปยาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงมีน้ำน้อยๆเนี่ยติน ตรงมีน้ำน้อยๆเนี่ย มาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ยดูดิ มีปูไหม มีไหม
มี
เห็นไหมเห็นไหมตัวอะไรอ่ะ อุ้ยมีปลาด้วย อุ้ย
เก็บให้หน่อย
ฮะ
อยากเก็บ
เก็บมาอุ้ยมีหอยด้วย นู่นนุ่นปลาติน
ไหน
อุ้ยปลา
ไหนปลา
นั่นไงปลาอยู่ในนี้เห็นไหมมันลอยน้ำน่ะ
ปลา
ไปไหนอ่ะ
ไปหาอีตา
ต้นกล้าสวยไหมบอกก่อน
มันก็สวย